คุณเห็นผีเสื้อตัวนี้ไหม พอดีทรายได้เดินผ่านกระจกในโรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วก็เห็นเจ้าผีเสื้อตัวเนี้ย มันกำลังพยายามที่จะไปข้างนอกให้ได้ มันก็คงคิดว่าถ้าฉันทะลุกระจกออกไปได้หรือผ่านตรงนี้ออกไปได้ ฉันก็จะได้ไปสู่โลกภายนอก แล้วก็บินได้อย่างอิสระ แต่มันไม่รู้หรอกว่า แค่มันบินไปอีกฟุตหนึ่งอ่ะ มันก็จะเจอกระจกที่มันเปิดอยู่ แล้วมันก็สามารถที่จะออกไปได้ แต่ตอนเนี้ยมันพยายามที่จะชนกระจกอยู่นั่นน่ะ ชนชนชนจนมันอาจจะตาย จนมันอาจจะตายได้ในที่สุด และไม่สามารถที่จะไปสู่อิสรภาพที่มันตั้งใจไว้ได้ และนี่คือความพยายามของมนุษย์ส่วนใหญ่ ก็คือว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ซึ่งมันไม่จริง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ทรายเชื่อว่าทุกคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิต อยากจะประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งใจ ขยันเรียน มีความมุ่งมั่น แต่คุณต้องรู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นนั้นน่ะ มันยังไม่เอานะ ซึ่งคุณจะต้องดูโลกปัจจุบันด้วยว่าโลกปัจจุบันเขาไปถึงไหนกันแล้ว ถ้าหากคุณมีความพยายามเพียงอย่างเดียว มันอาจจะไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ หากทำแบบเดิมๆ ไม่มีการพัฒนา บางคนไปพยายามในสิ่งที่มันซี้ซั้ว เพราะถ้าคุณทำอย่างนั้นน่ะ คุณจะเสียเวลาไปทั้งชีวิต เหมือนกับเจ้าผีเสื้อตัวนี้ ทรายเชื่อว่าตราบใดที่มันใช้ความพยายามที่จะชนกระจก เพื่อที่หวังว่าจะทะลุกระจกออกไปได้ สักพักมันก็คงต้องไปก่อน ที่มันจะได้ออกไปสู่โลกกว้างของมัน ให้คุณจำไว้นะคะ ก่อนที่คุณจะพยายามมุ่งมั่นกับสิ่ง ขอให้คุณคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ดีซะก่อน แล้วความพยายามมุ่งมั่นของคุณนั้นจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งใจเอาไว้